สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมเล่นรหัสแพนเตอร์อีกเช่นเคย โอเคนะคะ โอเค นะคะ เล่นกันเถอะโอเค โอเค งั้น โอเค วันนี้เรามาเล่นกันเลยนะครับทุกคน นูเป็นนูเป็นทีวีแมนดีกว่า นี่โอเค ก็ตั้งชื่อก่อนว่า เจ้าของ แรม อืมก็ตั้งชื่อผมด้วย ก็ เฮ้เฮ้เฮ้ทีวีแมนวูย หมูกระทะบ้าน บ้านสิบเจ็ดเหรอ บ้านสิบ นี่ไงหมูกระทะ งั้นเอาโรงแรมบ้านเท่าไหร่ดี ก็ไม่มีคนอยู่ด้วย โอเป็นโรงแรมบ้านที่ อืม ใครเข้ามาก็ไม่รู้ช่างมันเถอะครับ โอเค ผมจะเปิดโรงแรมที่มันรวยๆนะทุกคน เพราะฉะนั้นแลมโบกินีอยู่กับผมเสมอ เงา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  เปลี่ยนสีเป็นสีแดงดีกว่า เท่กว่าตั้งเยอะ สีแดง เอ้าสีแดงดิสีแดง สีแดง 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 โอเคมาแล้ว สีแดง แล้วก่อนอื่นนะครับทุกคน เราต้องเปลี่ยนล้อรถด้วย เพื่อความเท่ อันนี้ละกัน นี่อันนี้นะทุกคน เอาบ้านหลังนี้ละกัน โรงแรม โรงแรม โรงแรมเราต้องเป็นบ้านคฤหาสน์ใหญ่ๆแบบนี้ โอเคละ วันนี้ผมจะมาเปิดโรงแรมที่หรูที่สุด ล้อเล่นนะ โอเค โอเค เข้ามาเลย แล้วก็ อืม แล้วผมต้องไปเปิดตู้เซฟก่อน แล้วต้อง อืม ล็อกบ้านไว้ก่อน แล้วเราก็ต้องมาเปิดตู้เซฟก่อน เดี๋ยวมีคนมาปล้น โอเค ถือว่าห้องนี้เป็นห้อง วี ไอ พี แล้วกันนะ ก่อนอื่นต้องเตรียมกล่องพร็อพ โอเค กล่องพร็อพ ป้ายติดไว้ด้านบน เขียนด้วย ห้อง ห้อง วี ไอ พี ห้อง วี ไอ พี โอเคละอาหารใช่ไหม แล้วตรงนี้ก็จะให้เป็นอาหารเช้าแล้วกันนะครับทุกคน ตรงนี้เป็นอาหารเช้า แล้วเราอาหารเช้าเราต้องมีโต๊ะด้วยนะทุกคน อย่างเช่นจะเอาเป็นโต๊ะแบบนี้นะทุกคน จัดโต๊ะจัดโต๊ะเร็ว เอามีคนมาซะแล้ว โรงแรมปิดครับ โรงแรม ปิดอยู่ เอาโรงแรมปิด ปรับปรุง ปิดปรับปรุง ลง ปรับปรุง โอเค แค่นี้แหละ แล้วตรงนี้ก็เอา โอเค โรงแรมปิดปรับปรุงอยู่นะครับทุกคน เอาเป็น โรงแรมปิดปรับปรุงไม่ใช่เหรอ เพราะฉะนั้น ฉันนั่นแหละ ฮ่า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 จะเอาป้ายปิด โอเค โรงแรมเปิดแล้วครับทุกคน มาเลย มาเลย มาอยู่นิ่งๆทีเดี๋ยวรูมให้ เดี๋ยวรูมให้ ห้อง วี ไอ พี เอาห้อง วี ไอ พี ไหม วี ไอ พี ห้อง วี ไอ พี ไหม หืมเอาเปล่า เอาเปล่า อืม เอา มีคนมาอีกแล้ว โอ้มีคนมาอีกแล้ว คนแม่งมากันเยอะจังวะโอ้โห ห้อง วี ไอ พี เต็มครับ เต็ม โอเคนะครับทุกคน ห้อง วี ไอ พี เต็มแล้ว ตรงนี้ก็เอาเป็นสระว่ายน้ำแล้วกัน เปิด เอ้า เอาอะไรเรา อะไร อะไรฮะ มีอะไร อ๋อ นี่มันเพื่อนผม เป็นผู้หญิงอะ เอาห้อง เอาห้องดี เอาห้องไหนดีเนี่ย อี เอาห้องไหนดี แค่เหลือแค่ สอง ห้องละกันนะ เหลือแค่สอง เหลือแค่สองห้อง โอเค สองห้อง แค่สองห้อง พลอย โอเค ผมได้แฟงแฮกรหัสเป็นเตอร์มาอีกแล้ว แล้วก็มาเปิดโรงแรมเนี่ยนะ เออโคตรดีเลยเว้ย เอา เอาป้ายตรงนี้มาติดวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน ไม่ดิ เอาวางไว้ตรงใต้บันได ลื่น ระวังลื่นนั่นเอง มีป้ายอะไรไหม แกล้งเป็นลื่นละกัน แกล้ง แกล้งทำเป็นลื่นละกัน โอ้ my god ลื่น ตูมลื่น โอ้ my god ลื่น โอเค โอเคครับทุกคน เอาอะไรดี เอาอะไรดีเนี่ย เอาอะไรดี เอาห้องไหน งั้น เฮ้ย ไม่ ไม่มีใครอยาก สรุปไม่มาพักใช่ไหมเนี่ย จะมาป่วนเหรอ โอเค มีอาหารเช้าด้วยโรงแรมนี้โคตรดีเลย อาหารเช้า อาหารเช้า ติดสาวไม่เลย แบนแม่งเลย แบนแบนแม่งเลย <laughs> มาป่วน มาป่วน ไม่จองไหนจัดการแบนแม่งเลย แม่ง เอไม่เอาห้องไหนนี่ก็จัดการแบนเลยใช่ไหม โอเค โอเค พิมพ์ว่า สระ น้ำ เล่น เล่นเล่นไม่ไม่ใช่อันนี้ เล่น ฟรี เล่นฟรี เล่นทำไมอ่ะ ก็มาป่วน ก็มาป่วนโรงแรมอ่ะ มาป่วน ก็มาป่วนลูก อืม ก็มาป่วน แรมอ่ะ เล่นทำไมอ่ะ ก็มาป่วน แบนซ้ำแม่งเลย แม่ง เดินแบนซ้ำแม่งเลย อืม โอเคไม่ แม่สาวน้อยคนนั้นโอ้โหมันแต่งห้องใหญ่เลยห้อง วี พี อ่ะ งั้นเราแต่งห้องบ้างกันเถอะ แต่งห้องหลังนี้เป็นห้อง ห้องนี้มีคนจองแล้วเฮ้ย อะเตรียมแบนนะ ฮะเอ้า โดน โดนแบน แบนนะแบนนะ เฮ้ยเฮ้ยไปไหนแล้ว แบนจริงๆ แบนนะ มาไปเข้า น้ำมือ เข้านะ อืม เข้านะจ๊ะ มีคน มามามาเดี๋ยวปลดแบนให้อ้าวโอเคปลดแบนให้ มามาเดี๋ยวปลดแบนให้ มามามาปลด พักให้ตามสบาย ตามสบายเลย สวัสดี ได้ห้องไหน อยากได้ห้องไหนเหลือสามห้อง ไหนเหลือสาม เหลือสาม ได้ห้องไหน เอ็มจี ห้ามเข้า ปลดแบนให้ เดี๋ยวแต่นะไอเด็กพวกนั้น เอ้ย โอ้ยทำไมมันป่วนกันจริงพิกกี้แบ็กไปไหนวะโอ้พิกกี้แบ็กอ๋อมาว่ายน้ำเล่น มึงเข้าห้อง ห้องโรงแรมนี้ห้ามเข้า อย่าป่วนโรงแรม พักได้ตามสบาย พักได้ตาม ได้ ได้เลย ได้ เป็นเลขาได้ไหม ได้ แล้วอย่าอืม เอ้ย ชื่อผู้จัดการ ท่านไป อืม ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ มีอยู่สี่ห้องจองไปแล้วหนึ่งห้อง วี ไอ พี ก็เต็มแล้ว วี ไอ พี ก็เต็มแล้ว สี่ห้อง หนึ่งห้องห้อง วี ไอ พี ก็เต็มแล้ว แล้วมีใครอยากมาที่ห้องเรา เงยขึ้นนี้ หมวก หมวกสีเขียวมันจองห้อง วี ไอ พี ใกล้มาก นี้ ไหนลองดูดิ ถ้าเกิดเป็นที่ดินปลล็อก กี่บาท ห้าร้อยบาทยกเลิก แล้วถ้าเป็น คฤหาสน์ไหนลองดูดิ เจ็ดร้อยเก้าเก้าโอ้โห เจ็ดร้อยโอ้ยโคตรโคตรแพง คฤหาสน์ ผู้หญิงหลายๆท่านชอบกินนม โอเคครับทุกคนจบกันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดี